ขามาลูกมา เห็นไหมล่ะ สวย เออ บอกแล้วว่าสวยจนไฟดับ ไม่ต้องหัวเราะลูกเออไม่ได้เล่นตลก
สวยไฟดับพลอย
ตายละ Little Mermaid ของเราเองนะ
น้องกล้องลูก สองนิ้วด้วย มาห้านิ้วห้านิ้ว ห้านิ้วพลอยสองนิ้วดิพลอย ไม่ผมดับอ่ะ
นี่นะคะ ก็คืออุ้ยสปีช
พลอยเดินมาไม่มีเพลงเลย
นะคะเดี๋ยว เออ ไปไป
โอเค
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลำโพงดิฉันติดติดดับดับนะ
ทำมืออย่างนี้ ทำมืออย่างนี้ลูก โอเคยิ้มค่ะ
ลำโพงดิฉันติดติดดับดับแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วอ่า มาเรียบร้อยแล้วแท็กกี้ช่างของเราบอกแล้วว่าเก่งฝีมือสุดยอดแป๊บเดียวมาแล้วนะคะพร้อมทั้งนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็น้องๆด้วยนะ
ค่ะ
คือกระแสไฟฟ้าจากที่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะ แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกแล้วไม่ให้เลยหรอกค่ะเขาบอกน้องพลอยสวยสวยกว่าเธออีกนะสวยจนไฟดับเลยทีเดียวนะนิดเดียวเท่านั้นเอง แค่เล็กน้อยเท่านั้นเองลูกพลอยจ๋าพลอยจ๋าพลอยพลอยเก็บตัวต่อด้านในลูกเออไปหายาดาด้านในก่อน อ่ายังไม่เสร็จอ่ะยัง